แต่ปัญหาก่อนที่ผมจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น ที่รบกวนจิตใจผมมากที่สุดก็คือ ใครจะมารับบทเป็นเรียวโกะหรือแวววลี ผู้หญิงคนนี้ต้องสวยเซ็กซี่และดูใสๆซื่อๆผมประกาศรับสมัครนักแสดง ผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งได้รับความสนใจมีผู้เข้ามา test หน้ากล้องเป็นจำนวนมาก มากกว่า300ชีวิตนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมต้องการนักแสดงหน้าใหม่ เพื่อไม่ให้ช้ำถ้าเผื่อเราไปเอานักแสดงที่มีคุณภาพมีฝีมือแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการมาเล่นผมเกรงว่าภาพพจน์เก่าของนักแสดงดารานำผู้หญิงคนนั้นจะติดอยู่ในความทรงจำของ ผู้ชมซึ่งเราต้องมาลบแล้วก็เติมภาพลักษณ์ใหม่เข้าไปซึ่งเป็นเรื่องยุ่งยากแต่ถ้าเราไปหยิบนักแสดงหน้าใหม่เข้ามาเคี่ยวเข้ามาฝึกปรือผมมีความมั่นใจว่าผมสามารถจะทำงานได้คล่องตัวกว่าและที่สำคัญก็คือคิวการถ่ายทำ มีหลาย factor ฮะหลายปัญหาที่เป็นตัวแปรตัวเปลี่ยนในการสร้างภาพยนตร์เรื่องกลกามความรักการคัดเลือกนักแสดง เมื่อผ่านไป300คนแล้วผมก็ยังไม่พอใจ แต่ก็โชคดีครับหลังจากนั้นประมาณไม่นานประมาณสัก2 อาทิตย์ ที่ผมต้องเลื่อนการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น 2-3 ครั้ง ก็มีอดีตรองนางสาวไทยได้เดินทางเข้ามาที่บริษัทโดยมี โมเดลลิ่งแนะนำเข้ามา ก็คือคุณดารินกรสกุลนี่แหละครับ คุณดารินกรสกุลเข้ามาแล้วก็มีการ test หน้ากล้องครั้งแรก เธอไม่ใช่เป็นคนสวยสะไม่เคยเป็นคนโดดเด่นคุณดารินกรสกุลเป็นผู้หญิงที่ดูซื่อๆแต่มีพลังอยู่ภายใน เดินเข้ามานี่บอกไม่ได้เลยครับว่าเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ แต่พอเรามีการ test หน้ากล้องให้เธอแสดงเป็นผู้หญิงที่ติดยาเมาเหล้าเป็นผู้หญิงขายบริการแสดงอารมณ์ทางเพศ แสดงความรู้สึกฉุนเฉียวแสดงความรู้สึกเศร้าความรู้สึกความขมขื่นของชีวิต ไม่น่าเชื่อครับ รองนางสาวไทยผู้นี้สามารถที่ แสดงออกสื่อความรู้สึกให้ผมและก็การเทสหน้ากล้อง ทุกคนพอใจ เราก็เลยหมายหัวคุณดารินกรสกุล แต่เพื่อความแน่ใจก็มีการขอ test กันอีกครั้งหนึ่งเมื่อ test กันอีกครั้งหนึ่งเราขอร้องให้คุณดารินกรสกุลปล่อยหมดตัวคุณมีความรู้สึกอะไรคุณแสดงให้เรารู้ให้ได้ว่าคุณคือผู้หญิงที่ไปขายบริการที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้เราเชื่อได้ว่าคุณไม่ใช่รองนางสาวไทย คุณดารินกรสกุลทำได้มากกว่าที่จะยอมเปลือยอก เปลื้องผ้า นั่นผมถือเป็นประเด็นรองมากครับ ถ้าร่วมรักนั่นไม่ใช่ปัญหาในการกำกับภาพยนตร์ของผม แต่ความรู้สึกที่สื่อมาว่าคุณเดินมาเนี่ยปุ๊บเรารู้ว่า คุณเป็นผู้หญิงโสเภณีที่อยู่ลึกซ่อนอยู่ภายใต้เสื้อผ้าอาภรณ์ของคุณนั่นคือสิ่งที่ผมอยากได้ ด้วยเหตุผลนี้เมื่อเราได้ดารานำมีการเซ็นสัญญากับคุณดารินกรสกุลว่าจะแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้และรับบทเป็นผู้หญิงโสเภณี เธอใจถึง เธอยอมเสี่ยงกับชื่อเสียงความเป็นรองนางสาวไทยเซ็นสัญญากับบริษัท Exit Film และเป็นดารานำในภาพยนตร์เรื่องกลกามแห่งความรัก ซึ่งตอนนั้น ยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับ ภาพยนตร์ยังไม่ถ่ายทำเราไม่คาดฝันเราไม่คาดหวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะสร้างชื่อเสียงให้เธอและผมและจะเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินมากมายเป็นประวัติการณ์ในปี 2532 เราคิดว่าเราคงไปได้ระดับหนึ่งเราคงคิดว่าเราคงได้เงินคืนแต่ไม่หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน แต่เราโชคดีครับ ผมก็ยังโชคดีที่เป็นคนมีโชคอยู่บ้าง เมื่อเราได้ดารานำเรียบร้อยแล้ว และก็ได้คุณลิขิตเอกมงคลมาเป็นพ่อเราในเรื่องคุณลิขิตเป็นพ่อเราครับคือเป็นมือขวาของมาม่าซัง อยู่ที่โตเกียว ผมก็พาทีมงาน50 กว่าชีวิต เดินทางไปยังญี่ปุ่น การถ่ายทำเริ่มจากลงสนามบินพอเราลงที่สนามบินนาริตะเราก็เริ่มการถ่ายทำทันที การถ่ายทำตั้งแต่ฉากแรกที่ คุณเลียวโกะหมายถึงคุณดารินกรสกุลลงจากเครื่องแล้วก็มีมาม่าซังคือคุณระพีพันธ์กรสกุลเนี่ยเอารถมารับแล้วก็เดินทางเข้าไปยัง โตเกียวเข้าสู่ที่พักเข้าสู่ค็อกเทลเล้าของเขา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราถ่ายทำก็มีวันหยุดซึ่งการยกกองถ่ายทำภาพยนตร์ระดับ 50 ชีวิต ไปถ่ายทำอย่างประเทศที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในโลกไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ผมก็ยอมรับว่าตัวเองบ้าเลือดและก็อหังการพอสมควร กองถ่ายทำภาพยนตร์ของเราได้เผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่น่าสนใจตื่นเต้นมากมายยกตัวอย่างเช่นเราเห็นยากุซ่าขับรถเอาปืนไล่ยิงกันบนถนนเราเห็นผู้หญิงไทยเดินบนถนน เพื่อเดินเธอเหล่านั้นเดินทางมาขายบริการซึ่งเราก็เข้าไปทักทายและพูดคุยและพวกเธอให้ความสนใจมากเมื่อรู้ว่าเราเดินทางมาถ่ายภาพยนตร์เรื่องอะไรและจุดประสงค์ของการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการจะตีแผ่ผู้หญิงไทยที่มาขายบริการในโตเกียวบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ด่าทอแล้วก็เดินหนีซึ่งก็ไม่ว่ากันครับมันเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลทุกคนมีความคิดแตกต่างกันนานาจิตตัง การถ่ายทำที่กรุงโตเกียว ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายครับ เพราะเราต้องขออนุญาตทุกจุดที่ตั้งกล้องถ้าไม่ขออนุญาตอย่าหวังเลยครับที่จะตั้งกล้องได้และเม็ดเงินที่ใช้ในแต่ละวันนั้นเฉลี่ยวันละประมาณ 4-5 แสนบาทเป็นจำนวนเงินไม่น้อยในการที่เราต้องเอาเม็ดเงินเข้ามาเพื่อถ่ายทำสำเร็จปัญหาก็คือยกตัวอย่าง ผมถ่ายฉากสำคัญ บนถนนชินจูกุ ถนนชินจูกุนี่ขอโทษนะครับ ประวัติไม่มีใครเอากล้องไปตั้งได้ง่ายๆถ้าไม่มีเส้นสายพอที่จะไป ยกกองถ่ายไปตั้งกล้องเพื่อจะถ่ายทำภาพยนตร์หรือถ่ายสารคดีบนถนนชินจูกุได้นี่ผมกำลังพูดถึง 23 ปีที่แล้วแต่โชคดี